วาดผิดอ่ะ
หืม
วาดผิดอ่ะ
วาดอะไรผิด
เนี่ย
เอาวาดผิดก็วาดใหม่สิ
วาดกระต่ายผิด
ก็วาดใหม่สิ ตื่นมาเนี่ยล้างหน้าหรือยังเนี่ย
ยัง
ตื่นมาปุ๊บจับปากกาปั๊บ จับทำอะไร
วาดรูป
วาดรูปเล่น หน้าไม่ล้างนะคะ หน้าไม่ล้าง ขี้ตาเป็นเขิบๆค่ะ ยิ้มสิคะ ยิ้มไม่ได้เหรอคะ ทำไมอ่ะ ไหนดูหน้าสิ โอ้ย อะบูบู บูบู พรีมมี่มันไปอะบูบู ตื่นมาหน้าบ่ล้าง ฟันบ่แปรง มาจับปากกา วาดรูป จะสอบแล้วต้องอ่านหนังสือนะคะ อีหนู หนู อ่านหนังสือสิล่ะ โบะ
กระต่ายมันวาดยังไง วาดให้หน่อย
อ๋อ หนูก็วาดเองสิ กระต่ายในจินตนาการของหนูมันเป็นยังไง หูหักข้างหนึ่งเปล่า
วาดกระต่ายไม่เป็นจริงๆ อ่ะ
วาดเป็นสิ
วาดให้หน่อย